ไปดูอีกหนึ่งความเดือดร้อนนะคะของพี่น้องประชาชนค่ะช่วงอากาศแล้งๆแบบนี้นะคะ
ครับ อืม โอ้โห จริงๆฮะ
ยิ่งถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่ว่าข้างบ้านมีการเผา
โอ้โห
โอ้โหไม่ต้องบอกเลย
อย่าได้พูดเลยกังวลด้วยนะ
กังวลด้วย
กังวลว่าเอ๊ะถ้าลมมาแรงๆเนี่ยปลิวบ้านเราไหม
ไฟจะเข้าบ้านไหม นะคะ
แล้วยิ่งบ้านไหนถ้าปลูกต้นไม้ไม้ด่างนี่ยิ่งต้องระมัดระวังนะกลัวอยู่นะฮะ
น่ากลัวนะน่ากลัวนะอย่างที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะต้องบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักนะคะเพราะว่าเจอคนมักง่ายแอบเผาอ้อยทำให้ทั้งควันแล้วก็เขม่าเนี่ยนะคะลอยปลิวเข้าบ้านค่ะด้านนายอำเภอบ้านบึงก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดหากพบกระทำผิดให้จับทันทีค่ะ
ครับ
นี่ก็คือภาพของชาวบ้านนะคะเป็นภาพถ่ายค่ะขณะที่ไฟเนี่ยกำลังโหมลุกไหม้ป่าอ้อยนะคะแสงไฟเนี่ยสว่างมองเห็นแต่ไกลทีเดียวนะคะเสียงอ้อยก็ถูกไฟไหม้ดังโครมครามทีเดียวรวมทั้งเขม่านะคะของซางอ้อยลอยคลุ้งเป็นหิมะดำในอากาศแล้วก็ปลิวเข้าไปในบ้านเรือนแล้วก็หมู่บ้านจนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยต้องบอกว่าอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่หมู่บ้านสรานรมที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านซีวิลเลจนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็ได้รับความเดือดร้อนจากการเผาอ้อยก็ได้พบกับทางด้านของนางสาวจิราพรพนมมักนะคะอายุ 25 ปีเป็นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจากการเผาอ้อยแบบซ้ำซากโดยก็ได้พาไปที่ห้องนอนชั้น 2นะคะของบ้านเปิดหน้าต่างแล้วก็ชี้ให้ดูว่าบ้านของเธอนั้นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนนี่ภาพที่เห็นเนี่ยนะคะเพราะว่ารั้วหลังบ้านนะคะอยู่ติดกับแปลงอ้อยที่เพิ่งจะเผาหมดไปแล้วก็ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งที่ยังไม่ได้เผาด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเผาเมื่อไหร่พร้อมกันนี้ก็ยังกล่าวว่าเล่าว่า ทุกวันนี้เนี่ยตนเองเดือดร้อนมากเพราะว่าเหมือนถูกรมควันนะคะขนาดเวลานอนเนี่ยก็พยายามปิดบ้านปิดประตูปิดหน้าต่างให้มันมิดชิดละแต่ว่าควันเนี่ยก็ยังเข้ามาในตัวบ้านได้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือแก้ไขแบบถาวรทีรวมถึงก็มีเพื่อนบ้านบางหลังเนี่ย
ครับ อืม
ทนไม่ไหวจริงๆค่ะมีการประกาศขายบ้านไปก็มีเช่นกัน ทางด้านของนายพิสิทธิ์สิริสวัสดิ์นุกูลนะคะนายอำเภอบ้านบึงหลังจากที่ทราบข่าวก็ได้มีการเดินทางลงพื้นที่นะคะมาดูความเดือดร้อนของประชาชนก็พร้อมค่ะกำชับขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบที่ว่าในช่วงของการเก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ยให้ป้องกันกรณีที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดมีการเกิดขึ้นแบบนี้อีกหากพบการกระทำผิดแบบนี้อีกซึ่งก็สามารถที่จะจับกลุ่มได้ทันทีนี่นะคะเขม่า